ลูกค้าคะบ่ายนี้มาพบกันกับกางเกงยีนหญิงจ้า อ้อมสวยมากเลยวิวตรงนี้ตัดเลยตัดเลย จริงจริงเลยปังปังปุริเย่ วัตานาเบะชุบชุบ
อายิโนโมโตะไหม
อืมทักระ <laughs> กางเกงยีนหญิงจ้าใครยังไม่ได้ซื้อรีบเลยจ้านะจ๊ะก่อนที่สินค้าจะหมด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  แกเปิดปุ๊บแล้วอยู่ๆกล้องมันก็มืดอะเมื่อกี้อะจริงไม่รู้เป็นอะไร อุ้ยอ่ะห้อยอ่ะห้อยอ่ะห้อยอุ้ยสวยจังเลยอ้อม กิงกิงกริงกิงกริงกิงกิง อะไรจ๊ะ
เจอยูเจเมื่อกี้
ยูนิโคยูเจเหรอ
โคมิคาเมล
สวยจังเลยอะ แม่ กางเกงยีนหญิงจ้าพอดีบ่ายนี้หนูไม่รู้จะไลฟ์อะไรก็เลยมาไลฟ์เป็นกางเกงยีนหญิงจ้ะนะจ๊ะ อ่ะน้องออมช่างเลยไหม
จ้ะได้
ทำไมมันมืดมืดสว่าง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 มืดมืดอุ้ยสวยมาก
สวยมากเลย
เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืด จริง มันเป็นกับโทนสีป่ะ เออเดี๋ยวให้น้องอ้อมชั่งน้ำหนักให้ กางเกงยีนหญิงจ้าคุณแม่ขางานญี่ปุ่นเกรด A เลยค่ะนะคะงานญี่ปุ่นเกรด A เลยค่ะคุณแม่นะคะ อ่า บ่ายนี้เรามาพบกันแม่ วันนี้ไม่ใช่วันเสาร์แต่มันคือวันศุกร์เข้าใจไหมอ้อม
พี่อะเข้าใจไหม
<laughs> เข้าใจไหมยาย
จ้ายอมเข้าใจทุกอย่าง
<laughs> ดีเดี๋ยวให้น้องอ้อมชั่งน้ำหนักให้ก่อนนะคะ ยกกระสอบตัวนี้นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทมีโปรโมชั่นลดสามร้อยค่ะนะคะแม่เหลือ เจ็ดพันหกร้อย นะคะยกก้อนนะคะแม่และจะมีแบ่งเส้นเล็กด้วยและก็มีแบ่งครึ่งลูกด้วยค่ะนะคะเดี๋ยวเรามา ร้อนมากเลยแม่นะคะเหมือนเปิดหลอดไฟแปดร้อยดวงอ้อม ตามชั้นผ้านะแม่นะไปเรื่อยๆค่ะอันนี้คือวิธีการแบ่งของเรานะคะเราจะแบ่ง ตามแนวตั้ง อุ้ย
นอน
เออแนวนอนเนาะพี่เล่นมุกหน่อยไม่ได้เลยเลย ได้ปะโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่หันไปเลย เริ่มเลย ตอนบ่ายไม่ค่อยดีนะแม่อุ้ยทำไมยังไม่ได้กินชาเลยวันเนี้ย หรือว่าพี่กินไปแล้ววะ
พี่ต้องอยู่ริมนู้นหน่อยนู้น
นี่หรอ
นู้นนู้นนู้น
นี่หรอ
ขาพี่ต้องอยู่ทางนู้นขาพี่ ขาพี่ต้องอยู่ทางนู้น
อ๋อเนี่ยหรอ ใช่ปะ ถูกไหม
ถูก
นี่
ขาพี่ชอบนู้น
นี่หรอ
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยสวยเลยน่ะพี่
จริงสวยจริงจ้าจัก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 
เยอะไป
เท่านี้แหละพอดีแล้ว
เนี่ย สวยเลยแม่
เฮ้ยไม่เนี่ย
เนี่ยเห็นป่ะแล้วพี่ก็อยู่ตรงนั้น
อุ้ยทำไมพี่เป็นนางฟ้าหน้าสวรรค์เลย
ตอนไหนอะ
มองไม่ค่อยเห็นว่าอุ้ย
หลุดแล้วมั้ง
แม่เพิ่งตัดขนตาไป สวัสดีจ้าแม่โอ้ยตายแล้วมันติดกันเป็นแพรเลยนี่ เอาใหม่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
สวยสวยอืม
เฮ้ยขอบคุณนะคะ
ส่งไปแล้วแหละ
เออแม่สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะไลน์นี้มาพบกันกับกางเกงยีนหญิงนะจ๊ะแม่แบ่งเซตเล็กให้เลยค่ะแบ่งเซตเล็กให้เลยนะคะแม่เซตเล็กๆนะคะเซตเล็กๆค่ะแม่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบตัวค่ะนะคะจ๋อมจะแบ่งเซตเล็กให้แต่ถ้าแม่ๆอยากได้แบบว่า ยกก้อนหรือว่าแบ่งครึ่งนะคะตอนนี้กระสอบใหม่จะเหลือแค่สองกระสอบเท่านั้นค่ะนะคะ ยกก้อนจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ค่ะครึ่งลูกจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็เซตเล็กจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะพี่ เอ่อโอ้ร้านมุกมาแล้ว ยกก้อน เจ็ดพันเก้าร้อย เซตเล็ก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และก็ ครึ่งก้อน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะพี่ เริ่มเลยแล้วกันแล้วแบรนด์ฉ่ำมากพี่จ๋าจริงๆจ่อมไลฟ์ไปเมื่อวานแล้วนะแต่ว่าของมันหมดแล้วค่ะตัวนี้เป็นมูจินะคะแม่รุ่น Slim Strength Street Stretch อะไรสักอย่างนะคะแล้วน้องคือไซส์สวยมากจากแม่นะคะเพราะว่ามีความแบบปนชายด้วยชายไซส์ชายติดมาด้วยนะคะมันก็เลยแบบสวยจึ้ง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 เอาไหม ไปเลยค่ะไปต่อเหลือกระสอบใหม่แค่สองค่ะพี่ตัวนี้ จี ยู เอ็กซ์ แอล หญิงกระบอกด้วยกระบอกใหญ่ค่ะกระบอกใหญ่ กระบอกใหญ่อ้อมทำไมเหมือนโทรศัพท์มันกระตึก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 วะพี่ พี่อะคิดไปเองหรือเปล่าแต่โทรศัพท์โอ้โหยี่สิบองศาแก มันเป็นเพราะรูปพี่แน่เลยมันเยอะ อ่ะ จอมจะรีวิวไว้ให้นะคะแม่ค่ะมารีวิวไว้ให้แม่ๆนะคะเพื่อแบบเป็นการตัดสินใจเนี่ยเปิดสองลูกแล้วนะน้องอ้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
เปิดสองลูกแล้วนะเมื่อวานก็เปิดวันนี้ก็เปิดนะคะ ตัวนี้นะคะศูนย์เจ็ด Fantastic Dream นะคะ ไซส์สวยมากแม่นะคะเป้าไม่ได้แตกนะแม่ ตัวนี้เป้าไม่ได้แตกโอ้ยอ้อมดูดิ
ร้อนเนี่ย
มันร้อนมากเลยมันกระตุกอ่ะแม่
โทรศัพท์พี่ร้อนอะ
โทรศัพท์พี่ร้อนจริงๆแต่
ร้อนมากเลยยี่สิบองศาไม่ลดเลยเนี่ย
เพราะอะไรแม่แป๊บนึงนะโทรศัพท์ร้อนมาก
ยี่สิบองศาไม่ลงเลย
ร้อนจริง ร้อนจริงแม่เป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเหมือนสายไม่เข้าปะวะก็เข้าอยู่นะ
อ้าวมันก็ติดอยู่นี่ไงนี่ไงกำลังเริ่มไปแล้ว
สิบเก้าแล้ว แม่มันกระตุกแม่แป๊บนึงมันกระตุกมากเลยอะ โอเคน่าจะได้แล้วแหละ น่าจะได้แล้วแหละอ่ะ มาแม่เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นยีนชายแม่ไซส์ใหญ่ไซส์สวย ไซส์สวย แม่จ๋าคอมเมนต์ให้หนูหน่อยว่ามันกระตุกไหมมันชัดไหมนะแม่นะ สวย Wrangler จ้ะ Wrangler Wrangler เลยจ้ะ Wrangler
ลึกๆเลย
พี่ว่ากระตุกงั้น
มันร้อน
เอาโทรศัพท์พี่มาเช็คไหม พี่อุ้ยดูให้หน่อยดีทำไมโทรศัพท์มันกระตุกจังเลยวะ เพราะรูปมันเยอะหรอ
มันร้อน
Wrangler ค่ะโอ้แต่อากาศมันร้อนจริง ฮะ ไปต่อนะแม่แม่คอมเมนต์ให้หนูหน่อยสิ สวยมากตัวนี้ค่ะแม่ค่ะ Uniqlo ยู ฮะ อ๋อ Uniqlo ชาย เอวสามห้าอุ้ยออมเอวสามห้ามึงตัวนี้ ไม่ตก ปั้งหล่น พี่โยนแล้วหล่นอ่ะ โอเค ตัวนี้นะคะ Uniqlo เอวสามเอ็ดค่ะคุณแม่อุ้ยจอมบอกไซส์เอวด้วยนะเอวสามเอ็ด เอวสามเอ็ด Uniqlo sorry baby เอา Uniqlo เอวสามเอ็ดมา แบรนด์ญี่ปุ่น oh my god แม่ไซส์ M สวยมากสั่งรีดได้นะแม่ตัวนี้นะคะงานมาแบบพับแบบสวยงามอร่ามแท้แล้วนะคะ Uniqlo ค่ะแม่ เอว ยี่สิบเจ็ดค่ะ Uniqlo เอว ยี่สิบเจ็ดค่ะ ผู้หญิง เอว ยี่สิบเจ็ดกางเกงยีนหญิงค่ะมีความปนชายนะคะมีความแบบมีชายปนมาบ้างอะไรอย่างนี้แม่นะคะ น้องออม น้องออมหันมาดูดิ
ไม่ตกนะ
จริงเหรอพี่คิดไปเองเหรอ
ดูอะไร
ไม่ใช่เนี่ย
ไม่ตกไม่ตกหนูดูแล้ว
จริงเหรอโอเค จี ยู ค่ะแม่ค่ะตัวนี้ไซส์ L จอมจะมารีวิวกางเกงยีนหญิงไว้ให้นะคะสองเซตค่ะแม่นะคะงานเกรด A ค่ะกระสอบหนึ่ง เจ็ดพันเก้าร้อย ค่ะสองร้อยตัวบวกลบนะคะตัวนี้ Uniqlo ค่ะ เอว ยี่สิบเจ็ดหญิงกระบอกใหญ่โอ้โหสวยมาก กระบอกใหญ่ อันนี้เซตที่หนึ่งนะแม่นะตัวนี้นะคะเป็น รุ่นฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ค่ะฟรีสไตล์แปดสิบห้าเซนโอ้โหเอวประมาณสามสิบสี่แม่ไซส์โคตรสวยเลย นี่ลูกรีวิวนี้ว่างค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย ลูกรีวิวลดสามร้อยเหลือ เจ็ดพันหกร้อย ค่ะพี่ลูกรีวิวลดสามร้อยเหลือ เจ็ดพันหกร้อย ค่ะ โมอาน่ามาเทนุย
โอ้ยโมน่าเหรอ
โมนามี่
อ๋อนึกว่าโมนะ
โมมีมี่ สวย แบ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะพี่แบ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะเซตเล็กค่ะสวยมากพี่ F เซตนี้ได้เลยเนี่ยบอย ก็บอยบอยค่ะแม่ทรงบอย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  พันเก้าร้อยเก้าสิบ ห้าสิบตัวบวกลบค่ะ Global Work ค่ะแม่ Global Work ค่ะ
แม่กระบอย ตอนนี้ด้วย
Global Work ค่ะ เออดี ดีจ้ะ มันคละทรงค่ะแม่ค่ะโคลชิพรีเมียมค่ะไซส์ M อุ้ยสวยมากออมดูดิ โอ้ เนี่ย
สวยจังเลยอ่ะ
สวยจังเลยค่ะ รีวิวนี้ว่างนะคะพี่ค่ะโอ้สวยอืมใช่ใส่สวยเนาะออมอวย สวยจัง พับสีบลูเข้มๆเลยนะคะแม่ค่ะตัวนี้ค่ะไซส์ L อุ้ยอ้อมพี่ได้กระบอกอีกแล้วอ้อมโอ้ย
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยอ่ะกระบอก
พี่ใครเน้นเซ็ตแบบว่าเออกระบอกอะ
จี ยู ไซส์ L
หนูว่าเซ็ตเนี้ยได้เลยเนาะ
แบ่งครึ่งแรกครึ่งลูก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะแบ่ง สี่สิบห้า โล สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะพี่ Uniqlo ค่ะ เอว สามสิบสอง ค่ะแม่ Uniqlo เอว สามสิบสอง ตัวนี้ชาย
ชอบนะอันนี้ได้เลยนะแม่อันนี้ได้เลย
ชายนะแม่ F ได้เลยค่ะแม่ สี่สิบห้า โลได้เลยนะคะถ้ารับครึ่งลูกนะกระสอบใหม่จำเหลือแค่สองเองพี่จ๋าตัวนี้ เหลือแค่สองเองค่ะ น้องออมอันนี้น้องออมอุ้ยน้องออมโชว์ไปยัง คาโกอ่ะ
ยังยังยังหนูเอาไว้ให้พี่
คาโกโอ้คาโก คาโก จี ยู แอล หญิงคาโก้เบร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 โอ้สวยจัง เฮ้ยทำไมมันสวยจังเลยอะ เออลูกเมื่อวานว่าสวยแล้วนะวันนี้โอ้โหโคตรจึ้งอะ เจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ดค่ะ กระสอบหนึ่งประมาณสองร้อยตัวบวกลบค่ะแต่ถ้าไซส์สวยมากๆจำนวนตัวจะไม่ถึงสองร้อยเอ็ดวินค่ะเอ็ดวินค่ะเอ็ดวิน เอ็ดวิน เอลยี่สิบเก้า M N F N M X ไซส์ L หญิงรับสี่สิบห้ากิโลได้เลยค่ะพี่เย่ Back number เอล สามสิบสอง ค่ะ Back number เอล สามสิบสอง ไปขาพับค่ะกระสอบใหม่ว่างสองค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย ค่ะบุไดมักนะคะ ตัวนี้แบรนด์อะไรไม่รู้แม่นะคะสวยงามมากเลยค่ะสวยงามกระพือ โอ้โหพี่จ้าตัวนี้ค่ะ หนูอ่านแบรนด์ไม่ออก ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูชั่งเพิ่มให้อีก ยี่สิบสามจุดห้า โล จี ยู ไซส์ L อ้อมกระบอกอีกแล้วอะคูลอดนี่เนาะ
อุ้ยสวยนะ
นี่มันยีนคูลอดนะ
อืม
สวยเนาะ
สวยมาก
สวยมาก
อันนี้ใครเล่นใครเล่นกระบอกนะเซตนี้ได้เลยอ่ะเชื่อไหม
น้องเป็นคลาสทรง ใช่นี่ไงพี่เขา F แล้วใน สี่สิบห้าโล
อ๋อพี่เขาเอาสี่สิบห้าโลใช่ไหม
ใช่จ้ะลูกสับๆเลย Uniqlo เอล สามสิบเอ็ด นะคะพี่ตัวนี้ค่ะผู้ชายด้วย เป็นยีนหญิงที่มีชายปนค่ะแม่น้อยหนึ่ง Uniqlo ยู เจ ค่ะนะคะคุณผู้หญิงค่ะตัวนี้เขียนว่า เอล ยี่สิบสี่ อกสามสิบแปดนะคะ คอมมี่เลเวนโฮมี่ สวยจังปักหลังปักเอวด้วยนะคะเอ้ยปักตูด
ตรงนี้ค่ะ
จี ยู ค่ะคุณแม่ค่ะไซส์ M ค่ะหญิงอุ้ยกระบอกอีกแล้วอ้อมบอกเล็ก
เบรกนี่ตัวนี้ก็บอกนี่
น้องอ้อมก็กระบอก กะบอก เดฟค่ะเดฟ
ก็กะจะบอกแล้ว
ก็กะจะบอกอยู่แม่นะคะขอโทษทีไซส์ M เดฟค่ะเดฟ
แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ยพี่กระบอกอีกแล้วอ่ะกระบอกค่ะ อุ้ยกระบอกอีกแล้วอ้อมบุยบุยบุย
สวยมากเลยนะ
จี ยู อีกแล้วแกไซส์ L เฮ้ยดูดิแม่
สวยนะกระบอกเยอะอะ
เฮ้ยอ้อม มีป้ายไซส์
มือหนึ่งวะนี่
L อยู่เลยเออน่าจะมือหนึ่งนะ
มือหนึ่งนะ
โคตรสวยเลยไปเรียกพี่เจี๊ยบหน่อยดีไหมเรา
วันนี้ใส่
โอ้โหแม่เจ้าตัวนี้
อันนี้เป็นกระบอกเล็กค่ะคุณพี่
ผู้ชาย เอล สามสิบเอ็ด อ่ะช่างเพิ่มยี่สิบสองจุดห้าโล
ได้
อันนี้ยังไม่ต้องเอาลงนะพี่เขาสี่สิบห้า
ไม่ต้องเอาลง
พี่วรพงษ์ค่ะสวยมากเลยค่ะพี่พี่ดูพี่ดูเซนนี้ดิ พี่รู้ป่าวว่าได้ จี ยู คาโก้ด้วยอ่ะ เนี่ย ไอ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 ไซส์ L อ่ะแม่ใหญ่มาก สวยมากเลยอะค่ะแม่นะคะใส่แล้วเหมือนแบบ คน cool cool อะแม่คนเย็นๆแต่ว่าอากาศตอนนี้มันไม่เย็นนะแม่เนาะ สวยมากเหลือกระสอบใหม่แค่สองแม่ แล้วคือกระบอกแบบโอ้โห สวยจึ้ง สวยจึ้งนะคะ คืองามแท้นอ งานญี่ปุ่นมันได้ความแบรนด์ด้วยแม่กระสอบใหม่เหลือแค่สองค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย ค่ะแม่นะคะ แม่แม่ถามหาโปรโมชั่นตอนนี้ขอให้หนูขายของได้สักคืนทุนนิดนึงก่อนเดี๋ยวหนูจะรีบจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะแม่นะคะ ตอนนี้ตู้มันเพิ่งลงใหม่นะคะแม่ฉะนั้นเนี่ยช่วยหนูซื้อของอีกสักสักหน่อยก่อนนะคะ <laughs> น้องออมเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยจังสีบลูเข้มๆสวยๆเลยพี่ เดี๋ยวช่างอีก ยี่สิบสองจุดห้า โลนะคะเพราะว่าพี่น้ำตาลเอาครึ่งลูก สักครู่ ได้เลยบอก
ได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวเริ่มอุ้ยสวยจัง
อันเนี้ยพี่เราไม่ต้องโชว์แล้วนะพี่ก็โยนใส่นี้ได้เลยเพราะว่า
โอเค
อันนี้ของหนู
ใครได้ไปพี่ดูดิโอ้ย นี่มันจอห์นบูพี่โยนได้เลยเนี่ยบลูเข้มๆจ้ะพี่เซ็ตเล็กพันเก้าโอ้ย Uniqlo พี่จ๋าคุณผู้ชายเอวสามสิบ คุณผู้ชายไซส์สามสิบ Wrangler
เซรามินา
Wrangler ค่ะ สี blue เข้มๆค่ะเข้มแบบใหม่กริบเลยค่ะ Uniqlo ค่ะ Uniqlo หญิงกระบอกค่ะกระบอก something Edwin ค่ะ something Edwin ค่ะแม่โอ้โหสวยจังเลยสวยเนาะ
อืม
สับมากคุณแม่สับมาก
ไซดีทรงพระ
ใช่ค่ะ
แปดสิบแปดเซน
เออถูกแล้วออม จียู
ทำไมอ่ะยังไง
พี่นึกว่าแกพูดสลับนะ
ไซดีไงทรงพระ
จะเหลือถึงสิ้นเดือนไม่เหลือหรอกพี่เหลือสองลูกเองตอนเนี้ยเหมือนเสื้อกีฬาเนี่ยก็หมดแล้วนะแม่ขายไปขายมาก็หมด จียูแม่งานการซื้อตู้หัวตู้ญี่ปุ่นมันไม่ได้เยอะนะคะจอมบอกให้นะแม่นะมันไม่ได้เยอะนะคะมันไม่ได้เยอะมากค่ะสิ่งที่เยอะก็คือพวกพวกงานหนาวอะหนูอะเอามาเยอะนะคะพี่เพราะว่าเอามาให้มันเต็มตู้นะคะ
ใช่ บ้านเราเดี๋ยวก็หนาว
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็หนาวแม่นะคะหนาวประมาณสองวัน นะคะ ลงทุกตู้มีของหนาวทุกตู้ <laughs> Uniqlo ค่ะเอวยี่สิบแปดค่ะ รูดบัตรเครดิตได้นะพี่วันนี้ลูกค้ารูดบัตรเครดิตเยอะมากเลยค่ะจอมบอกว่าคือของมันมันเหลือไม่เยอะเนาะแกเนาะ
ใช่ค่ะคุณพี่ รถมิวสิกค่ะ
วิกระบอกเล็กเหรอน่ะ
เยี่ยม
พี่ได้ขามาเปล่าวะเนี่ย พี่ได้ Uniqlo ยู เจ ค่ะเอวยี่สิบแปดนะคะ Uniqlo ยู เจ พี่
จะขอบจะขอบ
จริงขอบ เอวสามสามจาขอบ เหมือนขนม้าเลยอะตรงเนี้ยตรงโลโก้มันฮะ
อะไร
ซาร่าแมนเดนิมซาร่าแมนเดนิม ที่ลูกค้ามาเมื่อตอนเกือบเที่ยงอะเอาสกอตไปด้วยถุงนึงอะผ้ามันใหม่มากไงสกอตได้เหลือสองถุงเองนะก็มันใหม่ไม่มีแล้วนะลูกค้าจะมาเอาลูกนึงก็คือไม่มีให้นะเหลือแต่เซ็ตที่แบ่งอะแม่
ใช่ค่ะปีซี่เดนิม
คุณผู้ชาย Uniqlo สามสิบสอง หนูไม่ได้ดูริมแดงให้นะแม่ว่ายเวียนกัน เซ็ตเล็กพันเก้าเก้าสิบค่ะประมาณห้าสิบตัวบวกลบนะคะแม่
ใช่ค่ะ
บวกลบนะถ้าไซส์สวยมากจำนวนตัวไม่ถึงค่ะ Uniqlo ยู เจ ค่ะเอวยี่สิบห้า สวยมากโอ้โหพี่พี่น้ำตาลรับเองหรือว่าส่งขนส่งคะพี่
อุ้ยตัวนี้ก็บอก
อุ้ยแกดูสีอุ้ย red
อุ้ยตัวนี้สวยนะ
brownie standard red ว่ะ
สีแบบนี้แม่ของฮิตนะ
สีเออเนาะ
สีสีสี
สี
สีแบบนี้ผู้ชาย
<laughs> อยากรู้อยู่ครับวงเงินเต็ม <laughs> something Edwin ห้าศูนย์สอง อ้อมได้อะไรลูก ซักรีดซักรีดแบรนด์ซักรีด Uniqlo หญิงเอวยี่สิบหก หนูก็วงเงินเต็ม
เอช จี เอส เอช จี เอส ตัวนี้นะคะเหมือนขนมปังเลยพี่จ๋อมแต่หัวนี้แปลกๆเนาะ
Heritage
เนาะ
เหมือนแผ่นหลังไหม เหมือนแผ่นหลังคนเล่นซูโม่อะ ว่า Uniqlo แม่เอวยี่แปด เฮ้ยสวยมากเลย ขอบคุณจ้ะ Uniqlo Jeans Uniqlo Jeans ค่ะเอวยี่สิบสี่ เอวยี่สิบสี่จริงเหรอวะ
ใหญ่นะ
อืมพี่ก็ว่าดูใหญ่นะเดนิม made in Japan ทำไมต้องต้องตัดป้ายแท็กด้วยล่ะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นน่ะ ตัดทำไมอ่ะเนาะ Uniqlo เอวยี่สิบเจ็ดค่ะ Uniqlo หญิงเอวยี่สิบเจ็ดค่ะส่งขาดิฟ และสองตัวสุดท้ายนะคะ จี ยู หกสิบเจ็ดเซนค่ะขาเดฟเหมือนกัน อ่ะต่อไปจะเป็นเซตเล็กค่ะจอมจะรีวิวไว้ให้เซตเล็กนะคะ
โชว์ก่อนนะคะ
โอเค อันนี้ของพี่อุ้ย ปึ้งปรึงปึ้งปึ้งปรึงปึ้งปึ้งปรึงปึ้งปึ้ง อุ้ยสวยจังเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยถ้าไซส์สวยอย่างนี้นะพี่จำนวนตัวนะมันจะไม่ถึงตามที่จอมบอกเนาะอ้อมเนาะเพราะมันทั้งขากระบอกและไซส์สวยนะคะ เมื่อก่อนนะบางลูกสองร้อยสิบห้าตัวก็มีแล้วแล้วพอมาแบบขอโรงงานปรับสเปคนะเพราะว่าตอนนั้นมันติดไซส์เล็กไปหน่อยเนาะ
ครับ
สมัยก่อนเจ็ดหนึ่งสามอ่ะสวยแล้วก็มามา ล็อตหลังหน่อย ไซส์มันเล็กนะคะก็บอกโรงงานว่าเออแบบสเปคอะมันไอ้ไซส์อะมันเล็กเกินไปนะอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยสองล็อตแล้วแหละที่มันเป็นเหมือนแบบเขาใส่ไซส์ชายมาแล้วก็ไซส์สวยเลยทีนี้นะคะ
ต่อไปเซตสามนะคะ
เซตสามนะแม่ต่อไปเซตสาม พี่โชว์เลยได้ไหมเนี่ยเซตเนี้ย อ้อม สวยมากเซตสาม ไม่รู้แบรนด์อะไรวะอ่านไม่ออกอ่ะแต่เป็นไซส์ M อ่ะโคตรสวยเลย blue เข้ม พันเก้าเก้าสิบจ้ะแม่ พันเก้าเก้าสิบจ้ะแม่ อุ้ย sorry เออพี่ช่วยทำให้มันช้าลงเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอน้องอ้อมแป๊บหนึ่งนะคะยี่สิบสองจุดห้าโลค่ะแม่ ใครอยากได้ก้อนใหม่เจ็ดพันเก้านะแป๊บนึงพี่ขยับให้ ตรงนี้ได้ปะ ได้ไหมลูก เดี๋ยวอันเนี้ยโอ้ยไม่ดิลูกค้า F หมดแล้วนี่น้องอ้อมเนาะ อันเนี้ยลูกค้า F หมดแล้วแต่ว่ายังไม่โอนอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่ว่าจะส่งอันนี้แหละเดี๋ยวดูก่อน มันขวางทาง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เขากำลัง ขึ้นของไปส่ง เออแกเอ้ยอ้อม เอวจีบพร้อม เอวจีบด้วยโคซ่าค่ะกระบอกจ้า เอวจีบ โอ้โหแม่ดูดิโคตรสวยเลยอะเอวจีบ ขากระบอก เซตสามค่ะพันเก้าเก้าสิบ Uniqlo ยู เจ ค่ะ ชาย เอวยี่สิบเก้า Uniqlo ยู เจ ค่ะ รีมแดงหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รีมน้องอ้อมเลือกเอานะ ตัวนี้นะคะแม่ Flash Blue ค่ะ สวยค่ะ อยากได้อีก คนสวยจะหมดแล้วกระสอบใหม่นะนะคะ เหลือสองเองนะคะ กระสอบใหม่เหลือสองเอง สวยมาก เนี่ยปังเขาให้ได้กระบอกบอยอีกแล้ว เอ้ยกระบอกอีกแล้ว
ยิงใคร
สวยมาก ปังยิง มูจิค่ะ มูจินะคะยี่สิบเจ็ดคูณสามสิบยี่สิบเจ็ดคูณสามสิบค่ะ สวยจัง เดฟค่ะ เดฟค่ะ ไซส์ L หญิง ค่ะเดฟ สวยสวย รับเซตสามพี่ติ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ติ๊ก
ไม่ใช่ดับ
อะไรลูก
ไม่ใช่พี่กายดับฝั่งนู้นลูกนู่นพี่เดียม
อ๋อ พี่เอ็มเขาอะไรนะ ว้าวเจ็ดสิบถึงเก้าสิบห้าค่ะ ขายเซตนี้ขายแล้วพี่ติ๊กรับเซตสามค่ะ จะว่างเซตสุดท้ายเซตสี่จาก Uniqlo ยู เจ จ้า Uniqlo ยู เจ จ้า ตัวนี้ ว้ายสับสับ Dress Turtle สามสิบสี่คละทรงค่ะคละวิเอ็ดดี้บาวเวอร์ไซส์ พี สี่ มันเขียนอย่างนี้ จี ยู ค่ะแม่ จี ยู ค่ะ S หญิงด้วยนี่ไซส์ S หญิงเนี่ยแต่ว่าสวยมากนะคะ พัดลมไม่ติดค่ะ
ไม่แล้วเดี๋ยวขยับ
มันต้องดูจากพัดลมนี่มันก็รู้แล้วป่ะอ๋อม
ไม่ตาเขามันติด
กระบอกกระบอก ว่างเซตสุดท้ายค่ะ ที่พี่ยังไม่ได้ไลฟ์เนี่ย เดี๋ยวพี่ไลฟ์ให้เอ็ดวินนะคะเอ็ดวิน เอ็ดวินเลยหนึ่งสองสามขายแล้วค่ะ American Holic ค่ะแม่ตัวนี้ค่ะ ไซส์ M โอ้ยคุณพระคุณเจ้า ขาม้าขาม้า Uniqlo ยู เจ ค่ะ Uniqlo ยู เจ ค่ะ Big John ค่ะแม่ Big John ค่ะ Big John ค่ะโอ้เหมือนชายเลยว่ะอ้อมตัวนี้เนาะ
อืม
ชายเลยนะเนี่ย
ที่หนูแขวนข้างหลังก็เหมือน
เออ เออ เอช เค Work London ค่ะ สวยมากเลยอุ้ย My God
เที่ยวเลยอ่ะ
สวยที่ของแท้
โอ้ยทำมาแม่มาใน
พี่วรพงษ์รอรับเลยอ่ะ ส่งวันนี้ tomorrow ก็ถึงแล้วนะคะ ช่วงนี้พูดไทยคำอังกฤษคำ Top Value ค่ะกำลังฝึกฝึกไป go to อาเซียน
ไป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 กัมพูชา
กัมพูชาก็ได้ <laughs> ไปไหนก็ได้
นี่
วายอพาสโจเอ้ยขากระบอกอีกแล้ว
บอก
กระบอกหัวเข่าแตก
นี่โอ้ยข้างนอกตะกะเปียว
<laughs> พี่ไม่ได้หิวนะ
ดีมากค่ะค่ะตรงนี้เป็นค่ะเดฟ
Flash Flash
แต่แต่มันเร็วมากนะ
ใช่ค่ะแม่แต่ถ้าสล็อตอะมันช้านะคะ
ใช่ค่ะดู
เอวยี่สิบเจ็ด Uniqlo ของพี่ติ๊กเด้อ
นี่ดูเขาเนี่ย
จี ยู เปลืองกระดุมจังเลย จี ยู ไซส์ L แม่สับสับเวอร์
จีเซเว่นทีค่ะ
โอ้โหแม่ดูดิอันนี้เอวเล็กมากเลยหยอกนะ <laughs> อุ้ยอ้อมดูดิ
กระดุมเปลืองมากนะ
ใช้กระดุมได้เปลืองมากไม่เปลืองเวอร์
เราต้องคอยเกตติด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 อย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ต้องติดก็ได้ค่ะเพื่อความเซ็กซี่
เส้นสามเส้นค่ะกระบอก
จี ยู ปลายขาพับค่ะพี่
แล้วดูหนูแขวนดิสามตัว
เออไม่เป็นไรลูกค้าซื้อแล้ว
น่ารักนะ เอา Uniqlo
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบห้าค่ะขากระบอก Uniqlo เอวยี่สิบเก้าค่ะ
ตัวนี้ค่ะมาค่ะค่ะ
รีวายอ้อมกระดิ่ง
กระดิ่ง
แม่ได้รีวายด้วยเว้ยรีวายเอวสามเอ็ด โห พี่เห็นตัวยูใหญ่ด้วยอ่ะ
โอ้ยบอกใหญ่
พี่เห็นยูใหญ่ด้วยอู้ยตัวนี้ไหม
บอกใหญ่ดูสวยมาก
สวยมากโอ้ยพี่เห็นยูใหญ่อ่ะ
ไหนอะ
นี่ ยูใหญ่พี่ติ๊กได้จ้า เอวยี่สิบห้าผู้หญิง
ตัวนี้เอวแปดสิบค่ะบอกบอกแล้วบอกใหญ่ด้วย
โอ้โห ขยันบอกเนาะ บอกบอกบอก อุ้ย something Edwin
เอาตัวนี้เป็นบอกเล็กๆ
บอก
เอา something Edwin ยี่แปดค่ะ
น้องน้องอ้อมก็ได้ something Edwin
ค่ะบอกเหมือนกัน
บอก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 
นี่ตัวนี้สวยอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้เจ๋งว่ะ หมดเซ็ตค่ะจบเซ็ตค่ะ
อ่าตัวนี้บอกเลย
อ่าเอ็ดวินเอ็ดวินป้ายติดไซส์ S ค่ะโอ้ S นี้เหมือน S ชายเลยแม่ตัวใหญ่นะเนี่ย อ่ะเซตสุดท้ายไม่ต้องไม่ต้องชั่ง
ดาบ
อันนี้
ไฟดาบ
อันนี้ของพี่ติ๊กนะคะ นี่คลาสคลาสทรงทั้งเดฟและบอกเนาะ
ใช่ค่ะ
และทรงทุกๆอย่าง
บอกเล็กบอกใหญ่บอกน้อยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวจอมเอาเก้าอี้มาวาง เพราะว่าขี้เกียจก้มว่ะ ก้มไม่ไหวแม่หลังไม่ค่อยดีแล้วนะคะอายุเพิ่งยี่สิบกว่าเอง เซตสุดท้าย F ได้เลยแม่อุ้ยลีลีบอกใหญ่เออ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 ลีเอ้ยอ๋อมัน collab with อ๋อมาดูดิ นี่
เออสวยนะ
สวยเนาะ ลีไซส์ L หญิงเซตสี่เด้อแม่เด้อ ไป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  เขียนว่าไซส์ L หญิงโคตรสวยอ้อมขอโทษที จะโดนหน้าอยู่แล้ว <laughs> ใหม่มากอะลี โอ้ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าศูนย์หนึ่งรีวายนี่
จริงปะนี่
จริง อุ้ยลูก แม่ข้างหลังอ่ะมันไม่เห็นเว้ยเนี่ยอ้อมดูดิ รีวายไหม
โอ้มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ใช่แต่เขียนว่าห้าศูนย์หนึ่งอ่ะ
ถ้าไม่รีวายก็เอ็ดวินอะสองอย่างเพราะว่า
ช่างมันเถอะ ไม่ตัวที่ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้เขียนว่ารีวายอ่ะช่างมันเถอะงั้น
เอ็ดวินหรือเปล่า
พี่โยนเอออาจจะเป็นเอ็ดวีแต่ว่าไม่ไม่เห็นพวกแท็ก อันนี้เลยอ่ะเซตสี่จากแก๊ปค่ะแก๊ปค่ะแก๊ปใช่ไหมลูกแก๊ปแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้น้องอ้อมเอากระสอบออกก่อน เฮ้ยไปเรื่อยๆตามชั้นผ้าจ้ะแม่ เซตสี่ด้วยนี่ ป้ายติดไซส์ M จ้าไซส์ M จกเลยนะนี่กระบอกบอยค่ะ จี ยู เด้อแม่ไซส์ M นะเอาไหมกระบอกบอยหรือเอาแต่กระบอกใหญ่ วิเอ็ดวินอีกแล้วเธอรับได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ็ดวิน ขอบคุณค่ะถ้าลูกค้ารับแล้วน่าจะได้แขวนอยู่สองตัว Uniqlo ค่ะ สับๆมากนี่เลย อะไรนะลุงแขวนตัวเดียว สามสามศูนย์หนึ่ง G Star ไอออม แพงมากเนี่ย R E W เนี่ยไอเรียวเรียวเรียวอะไรวะ แพงค่ะพอดีแอบเห็นลูกค้าไปลงตัวละสองพันอุ้ย ฮะ
อ๋อ
อ๋ออืม Uniqlo ยู เจ จ้า
เอาจะอยู่ดิ
โอ้ จี ยู เหรอลูก จี ยู เดนี่ จี ยู ก็บอก
เกียวจะยังรอเหรอ
เออ
ขาบอกขาบอกเล็ก
J Cat Denim อ้อม J Cat J Cat Denim บอกอีกแล้ว
แมวเหรอ
แมว รักแมวเรารักแมว
เบล ใช่ค่ะพี่พี่วรพงษ์รับ
พี่วรพงษ์รับเซตสี่ Uniqlo ค่ะ
พี่วรพงษ์รอรับส่งสวยได้เลย
เอลยี่สิบเจ็ด Today ก็ส่ง Tomorrow
เด็กก็ส่ง tomorrow
Tomorrow ก็ก็ส่งแต่ว่าจะถึงวันจันทร์ไง
อ๋อ
Good day เธอ Good day จะเธอ Good day จ้ะ
จอห์นเจลโล
ดี
เป็นอันนี้เขาพัดขานะ
ค่ะ Uniqlo Skinny Fit
แมนบอก
แล้วพี่โยนไปตะกร้านู้นทำไมอ๋อ
ว่าเป็นอย่าง
ไม่เป็นไรเนาะ
เดี๋ยวเขาไปตามเก็บเอา
จ้ะ ว้าย อ่า
เนี่ยสีเข้มๆแบบนี้สวยนะ
Top Value Cool รุ่น Cool ใส่แล้วเย็น
ยิ่งคนที่เขาแบบว่าเออหุ่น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 อบอวบหน่อยใส่สวย
เออ
ตัวเป็นอะไรไม่รู้
Uniqlo ชายเอลสามสี่
ลิ้นเลิ้นพันแล้วนะแม่
ไม่ได้เป๊กมานะแม่บอกไว้ก่อน Wash denim back number คุยภาษาอังกฤษพี่อะ
สุดยอดอ่ะ
สุดยอดวันเนี้ย something Edwin อะแม่ว้ายอ้อมขาม้าด้วย
สุดยอด เลย อุ้ยค่ะมาด้วย
ขาม้ากรุบกริบ
ใครบอกขากระดิ่งมาตอนนั้นอะ
พี่
ลามเอ้ยโตดูแก่มากเลยอะ
พี่ ที่เขมรพูดอย่างนี้จริงเอลยี่แปดขากระดิ่ง
จริงเหรอขากระดิ่งเหรอ ดูแก่มากเลยนะพี่
จริงเหรอขากระดิ่งกูเกิดมากับขากระดิ่งโบเนี่ย
ไม่ใช่เราหนูพูดถึงหนูหมายถึงว่ามันดูแก่มาก
สกินเอลยี่ห้าไม่ใช่บ้านพี่เขมรไงจริงเหรอ
ใช่ค่ะกระดิ่ง มันดูแก่
กางเกงขากระดิ่งแม่เคยได้ยิน
ถ้าเราบอกขาม้ามันจะดูเท่เป็นเท่ไงพี่
เออเท่ว่ะ แม่คะ ขากระบอกเหรอ
กระบอกกระบอก
กระบอกกระบอก กลัวพูดกระดิ่ง
กระบอก ยังไง
Uniqlo ยู เจ เอวยี่แปดอะไรวะ ยู เจ มาหลายแท้
ตัวนี้ค่ะ
S ศูนย์หนึ่ง
สเปลเบิร์
เอา Uniqlo ยู เจ อีกแล้วแม่เอวยี่แปด Spellborn เหรอ Uniqlo อีกแล้วแม่เอออุ้ยแม่เขียนว่าเอวยี่สามจริงเหรอวะทำไมมันเล็กจังวะ
ยูเจ
Uniqlo ยู เจ อีกแล้วแม่เออเอาเข้าไปแม่ อะไรอะ
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo อีกแม่เอ้ยเอวยี่หก จี ยู ค่ะเจ็ดสิบเซน เออมึงไม่ต้องไลฟ์แล้วเนี่ย Uniqlo Boy Fit
เอาจริงๆนะแม่
Muji Boy Fit
เอา
Uniqlo เออดี ขาเดฟ
ดีเนาะ พี่คนเดียว
เออดี เคยแม่ปังมากอะ
อุ้ยพี่
Uniqlo อีกอุ้ย อุ้ย
บิ๊กจอนตัวนี้สวยมาก
กระสอบใหม่เหลือสองจ้ะผู้ใดเอา บิ๊กจอน โค
โครชิค่ะโค
โครชิ
โรชิค่ะ
สองตัวสุดท้ายสามตัวสุดท้าย
บอเลยโดนนี่ท้อง
จริงเหรอ Uniqlo อีกแล้วนี่
ตัวนี้เอ็ดวินห้าศูนย์สามค่ะเจอซี่ด้วย นี่สวยเนาะ
สับ
หมดอ่านี่ไงเห็นไหม
แขวนตัวเดียวจริงด้วยว่ะ มันแขวนตัวเดียวจริง <laughs> โอ้ย หมดแล้วจ้าแม่เหลือกระสอบใหม่สองกระสอบเด้อนะคะพอเดมัก
สวยเนาะ
สวยมากเลย
รีคอลแลบวิทค่ะ
เดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วก็ต่อด้วยอะไรอะไรดีอะกางเกงอะสนุกดีเนาะ
ได้ค่ะพี่ นะ
เดี๋ยวหนูลงไลฟ์แล้วแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยจัง โทรศัพท์ร้อนมากแก